โบ ชญาดาโพสต์คลิปคุณแม่อ้อมกอดสุดท้ายในชีวิตลูก เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา นักแสดงและพิธีกรมากความสามารถ อย่างโบ ชญาดา ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวร้ายสูญเสียคุณแม่ หม่อมหลวงสิริญาดาวรวรรณ เนื่องจากอาการป่วย ได้ระบุแคปชั่นว่า Goodbye to my beautiful mom กราบลาคุณแม่ คนเก่งของลูก คุณแม่เหนื่อยมามากแล้ว ขอให้แม่นอนหลับให้สบาย โบดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ และได้มีโอกาสทำหน้าที่อย่างดีที่สุด โบรักแม่สุดหัวใจค่ะ ทั้งนี้หม่อมหลวงสิริมาดาวรวรรณได้เข้ารับการรักษาการป่วยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และโบเคยโพสต์เหตุการณ์เกี่ยวกับอาการป่วยของคุณแม่ และยังไปเฝ้าเยี่ยม และพูดคุยกับคุณแม่ในทุกเทศกาลสำคัญ วันวาเลนไทน์วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ ล่าสุดโบได้ออกมาโพสต์คลิปโมเมนต์สุดเศร้า ของพี่น้องและคนในครอบครัว กับการสูญเสียคุณแม่และอ้อมกอดสุดท้าย พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า กอดครั้งสุดท้ายในความทรงจำที่สวยงามที่สุดในชีวิตลูก ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณโบและครอบครัวด้วยนะคะ